วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าดีใจมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคนไข้มาบอกว่าอาจารย์เนี่ย ผมเตรียมตัวได้ดีมากเพราะว่าอาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าที่ศูนย์เลสิกเนี่ยเอางานมานั่งทำได้ทำให้เราเนี่ยไอ้เวลาของการรอ3ชั่วโมงเนี่ยมันมีความหมายการรอไม่น่าเบื่อรอได้เลยนะคะในแต่ละศูนย์เลสิกก็เลยจะมาขอเล่าให้ฟังว่าใน3ชั่วโมงก่อนที่เราจะมาเจอกันก็คือการตรวจตาก่อนทำเลสิกหรือก่อนทำ RelexSMILE หรือก่อนรักษาสายตาวิธีใดๆนั้นน่ะ3ชั่วโมงนั้นนะคะเราทำอะไรบ้างนะคะในทุกที่ที่หมอทำงานนะคะการตรวจจะเหมือนกันเลยนะคะโดยที่ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมาทำบัตรก่อนประวัติสำคัญคือประวัติของค่า contact lens ค่าสายตาหรือประวัติของการแพ้ยาอันนี้สำคัญมากๆนะคะรวมถึงโรคตาที่เป็นด้วยนะคะเมื่อมาถึงแล้วอะค่ะพอจัดการเรื่องประวัติเรียบร้อยซึ่งเดี๋ยวนี้การทำออนไลน์ก็ทำให้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการวัดสายตาเลยนะคะการวัดสายตาจะมีทั้งการวัดสายตาด้วยเครื่องและการวัดสายตาด้วย คนซึ่งสำคัญทั้งสองอย่างเลยนะคะจากนั้นก็มาดูความดันตา หัวใจอีกอันนึงที่ไม่มีไม่ได้เลยนะคะคือการถ่าย กระจกตาเพราะว่าอะไรเราทำงานบนกระจกตานะไอ้ที่เรารักษาสายตาทั้งหลายเนี่ยนะคะ กระจกตาของเราหนาพอไหมแล้วก็มีความเสี่ยงต่อโรคที่เป็นกระจกตาย้วยหรือเปล่าอันนี้เครื่องมือเรียกว่า topography นะคะสำคัญมากๆเพราะว่า โรคที่เป็นข้อห้ามของการทำเลสิกคือโรคกระจกตาย้วยนั่นเองเพราะฉะนั้น topography เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งชี้ค่ะว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วก็ความหนาของกระจกตานั้นมีพอไหมนะคะ เมื่อเราถ่าย topography แล้วเราก็จะรู้คร่าวๆและดูค่าสายตารู้คร่าวๆแล้วนะคะจากนั้นก็เริ่มเข้า process ดูเรื่องของตาแห้งดูผิวกระจกตา ขั้นตอนต่อไปที่จะต้องคอยนานคือการหยอดยาขยายม่านตาหรือเปิดม่านตานั่นเองนะคะก็จะหยอด 1% Mydriacyl แล้วก็จะนั่งคอยซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงในการที่จะทำให้ม่านตาเปิดแล้วก็เราก็จะได้ดูว่าด้านหลังลูกตานั้นมีอะไรที่ทำให้เราจะต้องดีเลย์การทำผ่าตัดหรือเปล่าเช่นมีรูหรือเปล่าที่จอตาหรือว่า จอประสาทตามีปัญหาอะไรไหมนอกจากนั้นที่เราเจอได้บางคนเราจะเจอขั้วตาโตซึ่งมันก็จะเกี่ยวเนื่องหรือว่าใกล้เคียงกับคนที่มีสายตาสั้นในคนที่ขั้วตาใหญ่บางทีเราต้องดูเรื่องต้อหิน สืบต่อไปก่อนนะคะเราอาจจะยังไม่ได้ทำผ่าตัดในทันทีวันนั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคุยกับคุณหมอแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำตาได้ไหม แล้วก็ควรจะเลือกเป็นวิธีใดดี ถ้าสมมติว่าจะผ่าตัดในวันนั้นนะคะ ก็รอให้ม่านตาเนี่ยหดตามธรรมชาติประมาณ 3-4 ชั่วโมง จะเห็นว่าเวลาทั้งหมดที่ใช้ในศูนย์เลสิกเนี่ยอาจจะเกือบทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเตรียมตัวเตรียมคอยให้ได้ เดี๋ยวนี้คนถืองานมาทำเลยค่ะ บางคนถึงกับมาประชุมที่ศูนย์เลสิกเลยไม่แปลกอะไรนะคะ